สวัสดีจ้า Khey ban khok ค่ะ มื้อนี้กะอากาศเย็นเนาะจ้า วันอาทิตย์ ประมาณตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าๆ 4 โมงเช้าจ้ะ ลมเย็นๆ แดดออกอยู่เด้อจ้า แต่ว่าอากาศหังเย็นเนาะจ้ะ พาลูกชายมาหาปลาพะนะ อยากมาว่าซั่น พ่อเพิ่นเลยพามา ลูกชายหล่า พ่อเบ็ดฝรั่งมาตี ลูกชายเพิ่นได้อันนี้เด้อจ้านี่ เขาเอิ้นว่าอิหยังบุ มันเป็นตะข่ายจ้ะ ผูกใส่กับอันขวดหรือว่าเป็นกระป๋องอันเครื่องดื่มจั่งซั้นแหมจ้า แล้วก็ดึกไปเนาะ สิมีหม่องให้เอาเหยื่อปั้น อยู่นี่เขาเอิ้นกะสือ แต่ว่าทางอื่นบ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังนะจ้า ภาษาอย่างเป็นทางการ ตอนไปซื้อก็บ่ได้ถามร้านเพิ่นเนาะว่ามันเอิ้นว่าอิหยัง <laughs> ไม่ได้ถามร้านว่าเขาเรียกว่าอะไรเด้อจ้าเนี่ย แต่ว่าอยู่ทางบ้านนี่เอิ้นอันเบ็ดกะสือ นี่กะสือเบอร์ 4 นิ้ว เอาขึ้นได้ยังว่าซั่น โอ้ย มันเพิ่งตีลงไปเองลูก รอแป๊บนึง โอ้ย ตาย มันหลาย บอกว่าให้เอาตั้งไว้บ่ หนูสิยืนจับพะนะ นี่พ่อมันสิตีเบ็ดฝรั่ง ปั้นเหยื่อไว้ ตีเบ็ดฝรั่งหน้าดิน วันหยุดวันว่างก็หากิจกรรมเฮ็ดร่วมกันจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันจ้าว่าสิได้ปลากลับไปบ้านบ่เนาะ คันบ่ได้ก็ถือว่าได้มา ออกมานั่งชิวๆ ซื้อขนมข้าวต้มมากิน เป็นบรรยากาศอ่างเก็บน้ำจ้ะ อ่างต้นบักขาม อ่างเหนือหมู่บ้านขึ้นมาหน้อยหนึ่งเนาะจ้ะ บ่ไกล ออกมาประมาณ 2 กิโลก็ฮอด ขับเหนือจากหมู่บ้านของแม่บ้านออกมาน่ะจ้ะ ทุกมื้อก็จะมามีสมาชิกมาหาปลา มาใส่ข่ายใส่ด่างหลายอยู่เด้อจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้มีไผออกมาเนาะ ทันได้เห็นอยู่ บ่ทันได้เห็นอันซุมหมู่แม่ยายลาวมาซิดเบ็ด เอาเบ็ดไม้ไผ่มานั่งก็ได้ปลานิล พอได้ไปกินอยู่จ้ะ พอได้ตาก ได้ทำปลาเค็มตากแดด พุ้นน่ะ เทิงเต็นท์ลูกชายข่อย <laughs> ถ้าเบ็ดขึ้น เดี๋ยวไปเบิ่งกันต่อจ้า
อย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็วน แล้วทำแผลอย่างเงี้ย นะหมุน หมุนหมุน ทิศเดียวกันนะ
สอนการซีดเบ็ดเด้อจ้า
หมุน
ตกปลา
เดินไปใกล้ใกล้ๆเดินข้างหน้า หมุนหมุนเข้าหมุนหมุนเร็วๆ หมุนเข้า มันติดเนี่ยเวลามันติด ยกขึ้นอย่างนี้ ยกขึ้นยกขึ้นยกแรงให้มันหลุด เห็นเปล่า หลุดหมุน หมุนขึ้นมาหมุน
เออเก่งเว้ย ติดปลาบ่
ติด ติดยกขึ้นมาอีก ยกมาหมุน ลงลงเราหมุน หมุน หมุนก็มันติด ติดก็ยกขึ้น โอ้หนักเว้ยตัวใหญ่ว่ะ โอ้
<laughs> ปลาหรือสวะ โอ้ย
โอ้มันกระโดดลอยมาอย่างนี้เลยวะ โอ้ติดอะไรมาวะ
ติดอัน นั่นแหล้ว
โอ้เบ็ด ติดอะไรมาวะเนี่ย
ติดเหอะ อิหยังอ่ะโอ้อันนี้ผักตบ
เอ็นของคันแผล
หมุนติล่ะหนูหมุนติลูก
ถ้าเด็ก
หมุนด้วยยกแล้วก็หมุน วันติดหยังว่าหมุนบ่ไปนั่น
เดี๋ยวดูให้ มันเป็นสว่างเยอะมากมันเป็นสถาน ไม่ติดติดแรงอ่ะ
เฮ้ย ของหมุนบ่เป็น
ปลาตัวเบ้อเร่อเลย
เหยื่อยังอยู่ตั้งเยอะเลย อยู่นี่แหละมันยังไม่มา
เดี๋ยวมันมาเองเนี่ยปลามันอยู่แถวนี้แหละ
ได้ง่าไม้ด้วยจ้า สองลบแล้วได้แต่ง่าไม้ <laughs> โอ้ไก่แท้ล่ะ
ไกลไม่ลึกเลย
เออ
ลึกกันนะ เจอไหม มีแต่ใบไม้ โอ้ปลาไปเลยหมดว่ะ
ได้แต่หอย
โอ้มีหอยขมติดมาตวงอีก เอาใหม่เอาใหม่
เยอะ